รีวิวตัวละครอย่างอาริมะนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเก่งหรือเปล่าถ้าหลังจากผมรีวิวตัวละครทุกตัวไปแล้วเนี่ยแล้วรู้ความสามารถทุกตัวละครนะครับเราจะเริ่มจัด tier list กันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้แล้วชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่เราจะเล่นเกมนี้กันไปด้วยกันยาวๆนั่นเองนะแต่อย่าลืมนะครับว่า Tower Defense นั้นมีมากมายก่ายกองนะตอนนี้ครับและ map ที่ผมรอเนี่ยมันไม่ใช่ map นี้แต่ว่า map นี้สามารถเล่นแบบฆ่าเวลาหรือว่าเล่นฟาร์มเพื่อรออัปเดตในอนาคตได้ครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าเกมนั้นอัปเดตได้ดีหรือเปล่านั่นเองเนาะตามนั้นครับป่ะเรามาดูครับอาริมะเนี่ยสามารถหาได้จากตู้นี้เลยนั่นเองนะครับก็วนๆกันไปวนๆกันมาแนะนำว่าให้สุ่มตอนที่ตัวละครอยู่ตรงกลางละกันเพราะว่าโอกาสออกจะมีถึงสองเท่านั่นเองนะครับและอาริมะเนี่ยถ้าใส่ cosmetic แล้วก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนั่นเองนะมีออร่ามีเอฟเฟกต์ต่างๆนานานะครับแบบนี้เลยแล้วก็มือเนี่ยจะถืออาวุธที่เป็นของกูเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นตัวอะไรนะจำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันนานมากส่วนของ อี โว เนี่ยก็สามารถ craft ได้จากตรงนี้ครับเราก็มาลง challenge แถวๆนี้ได้เลยเพราะว่าอันนี้นี่จะมีการบอกอยู่นะระดับ High Cost การันตี สองถึงสาม Magic Token ก็คือเจ้าตัว Trade Reload นั่นเองนะครับหรือไม่ก็ถ้าคุณเนี่ยฟาร์มเพชรปล่อยฟาร์มเพชรอย่างที่ผมเคยสอนฟาร์มไปนั่นเองนั้นใน live stream นะคุณก็สามารถมาซื้อของ อี โว ได้ที่นี่เลยเห็นป่ะอันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพัน นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าขยันหน่อยก็แนะนำว่าให้ลงเป็นเจ้าตัวดาวดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเพชรเอาเพชรไปสุ่มหาตัวละครอื่นๆดีกว่านั่นเองครับป่ะไปรีวิวตัวละครกันหน่อยแล้วกันครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะเก่งไม่เก่งยังไงเดี๋ยวเราดูกันในคลิปนี้เลยนั่นเองครับซึ่งด่านที่จะรีวิวเนี่ยก็จะเป็นด่านแรกแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาได้ถึงด่านนี้เราจะไปรีวิว Infinity ด่านนี้ครับป่ะ let's go ไอดีนี่ยังไม่มีตัวตังเนาะในการรีวิวเนี่ยก็จะค่อนข้างนานนิดหน่อยนะครับเราก็จะค่อยเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับมาเริ่มดูกันเลยแล้วกันเนาะตัวละครตัวนี้เนี่ยค่าวางอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับแต่เกมนี้ถ้าไม่มีตัวตังเนี่ยก็จะได้วางประมาณ wave ที่สามนั่นเองเนาะจากราคาที่เกิน เก้าร้อย เป็นต้นไปอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ wave ที่สอง wave ที่สามนี่แหละประมาณนั้นถ้าสองวางไม่ได้ก็สามนะฮะอ่ะประมาณนี้ก่อนก็ยังวางไม่ได้นะครับ wave ที่สองมันจะขึ้นประมาณเจ็ดร้อยนั่นเองก็หมายความว่าตึงอยู่นะครับตึงอยู่อืมแต่ก็จะเป็นตัวละครที่ราคาถูกกว่าแชงถูกกว่ากรนะครับถูกกว่าหลายๆตัวด้วยเช่นกันเนาะอ่ะวางได้แล้วนะครับผมจะเริ่มวางตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เราเก็บตังค์กันมาพอประมาณแล้วนะครับเรามาเริ่มรีวิวตัวละครอย่างอาริมะกันอย่างจริงจังเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ขัดอะไรสักนิดนึงนะครับหรือว่าติดขัดนะเนาะอ่ะมาดูกันฮะอาริมะเนี่ยค่าวางอย่างที่บอกไปคือ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับเราต้องรอประมาณ wave สอง wave สามถึงจะวางได้ครับแล้วก็ที่เราเห็นเลยชัดเจนว่าตัวระดับ mythic เนี่ยมันจะวางได้สามตัวหลายๆตัวเลยเนาะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากเท่าไหร่เนาะในตัวเกมนี้เนาะถ้าพูดกันตามตรงคือถ้าเราเทียบกันกับหลายๆเกมหรือว่าเกมที่มีคุณภาพด้านความแตกต่างของตัวละครนะครับตัวละครเนี่ยมักจะวางได้สี่ตัวบ้างห้าตัวบ้างสองตัวบ้างหนึ่งตัวบ้างนั่นเองครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจะวางได้สามตัวเลยซึ่งก็ยังไม่ได้เห็นความแตกต่างกับตัวละครมากเท่าไหร่นะผมเองรู้สึกค่อนข้าง ไม่เชิงผิดหวังหรอกนะครับแต่ก็แค่ว่าแอบหวังให้เขามีการปรับปรุงหรือว่าการมีในอนาคตเพราะว่าตัวละครที่วางได้สามตัวเนี่ยเหมือนเกมก็จะพยายามแบบไป buff ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้ามีความแตกต่างทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสามตัวเนี่ย buff ดีที่สุดมันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เนี่ยมันก็จะรู้สึก ดีกว่านั้นนั่นเองซึ่งเกมที่ผมพูดถึงมันคือ Anime Royale ที่มันมีตรงนั้นนั่นเองครับแต่ว่าเกมนี้จะยังไม่มีตรงนี้นั่นเองนะอ่ะเราจะเริ่มอัพตัวละครได้หรือยังเพราะจะหลุดแล้วนะฮะก็ควรจะต้องอัพแหละเพราะว่าบอสหลุดไปแล้วนั่นเองอ่ะเราจะเปลี่ยนตัวละครอัพตรงนี้หน่อยละกันนะครับจะได้ดูช้าๆกันไปเลยนั่นเองครับชิบหายแล้วต้องขายตัวละครตายแล้วอ่ะเอ้ยเมื่อกี้ผมกดอัปเกรดเหรออ่ะขายตัวละครก่อนละกันพวกนี้เอาเป็นตัดล่างนู่นนี่ไปแล้วกันนะบ้านจะแตกและเวรกรรมมากๆนะฮะหรือจะไปรีวิวข้างหน้าดีนะฮะทันไหม ทันไหมคิดว่าทันไหมทันไหมไปรีวิวข้างหน้าเหมือนเดิมดีไหมน่าจะดีแหละอ่ะช้านิดนึงนะครับเพราะเราต้องเคลียร์บอสเนาะ ตามนั้นเลย อ่ะ มาเริ่มรีวิวกันเลยครับมีตังค์อยู่ สี่หมื่น รีบอัปเกรดรีบวางแล้วกันเนาะขั้นแรกในการวางเนี่ยมันห้าร้อยสิบห้าแล้วแต่ว่านี่มีกล้ามเนี่ยเรียกได้ว่าความสามารถนะครับคล้ายๆแชงเลยนั่นเองนะแชงอาจจะวางถึง หนึ่งพันสองร้อย นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยตีช้าไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับโดยรวมแล้วก็ใกล้เคียงกับแชงแต่ว่าข้อดีคือราคาวางถูกกว่านั่นเองครับอัปเกรดขั้นแรกเนี่ย damage เป็นแปดร้อยเลยนั่นเองนะครับ cooldown ก็ใกล้เคียงแต่คือเกมนี้เดี๋ยวต้องรอปรับในอนาคตหรือเปล่าผมไม่รู้เนาะเพราะว่ามันมีจุดทศนิยมด้วยแล้วมันก็มีการปัดขึ้นด้วยแต่ว่าถ้าทศนิยมเนี่ยต่ำกว่าห้าหรือว่าสี่ละกันนะมันจะเป็นปัดลงนั่นเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับผมมันทำให้เราดูแล้วเราไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงเนาะก็เออตามนั้นนั่นแหละนะอ่ะมาดูกันต่อครับอัปเกรดขั้นที่สองเนี่ย damage จากแปดร้อยนะครับเป็น หนึ่งพัน เลยนั่นเองครับแล้วก็ หนึ่งพัน เนี่ยเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะประมาณนั้นนะครับระยะก็เพิ่มขึ้นเห็นอย่างชัดเจนเนาะแล้วก็อัปเกรดขั้นที่สามหรือว่าขั้นที่สี่เนี่ยจะ damage เป็น สองพัน เลยก็ถือว่า damage ไม่แย่นะเออ cooldown ก็ลดลงเรื่อยๆครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่ห้าเนี่ยจะได้ท่ามาใหม่นะครับหรือว่าเปลี่ยนชื่อท่านั่นเองก็คือนารุคามินั่นเองครับก็จะ cooldown ลดลงนะครับอันนี้น่าจะเป็นเลขหกแล้วแล้วก็ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อยนะระยะก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนั่นเองครับเห็นปะมันจะปัดขึ้นปัดลงแบบนี้เลยแล้วก็วงที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น Circle แอล อี แบบนี้เลยแล้วก็จะเหมือนโจมตีเป็นสายฟ้านะใครที่ชอบอาริมะก็จะอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับตัวละครตีโดนไหมไม่ไม่ไม่โดนโอเคงั้นเดี๋ยววางตัวนี้ขัดไว้ก่อนละกัน นะครับประมาณนั้นนะยังคงเป็น Circle แอล อี อยู่นะครับอัปเกรดขั้นที่หกเนี่ย damage เพิ่มเป็น สองพันแปดร้อย ครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่เจ็ดเนี่ยเป็น สามพันสองร้อย นะ cooldown ลดลงเรื่อยๆครับระยะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่แปดเนี่ยนะครับจะได้ท่าเป็นโอมานั่นเองครับหรือว่านกฮูกตาเดียวนั่นเองนะตามนั้นเลยนะครับแล้วก็จะกลายเป็นใช่นกฮูกตาเดียวบ้างผมจำไม่ได้แล้วเรื่องนี้เนาะแล้วก็จะกลายเป็น damage ใน สามพันห้าร้อย cooldown จะนานขึ้นนะครับระยะก็เพิ่มขึ้นนิดนึง นะครับและรูปแบบการโจมตีจะเปลี่ยนเป็นกรวยนั่นเองครับก็คล้ายๆเกม Anime Adventure เนาะที่ว่าอัพขั้นไปขั้นหนึ่งจะกลายเป็นกรวยแบบนี้อย่างที่เราเห็นได้ง่ายๆเลยและรูปแบบการโจมตีจะเป็นยังไงสิ ก็เป็นการฟาดลงไปก็เหมือน เอ เอ แหละแต่ว่าเป็น skill ที่สวยขึ้นมานั่นเองนะครับใครที่จำ Anime Adventure และมีอาริมะได้ก็จะเข้าใจดีว่าตัวนั้นเป็น meta เป็นนู่นนั่นนี่นั่นเองครับก็เป็นการฟาดลงแบบนี้เลยก็ถือว่าสวยใช้ได้นั่นเองนะครับตามนั้นเลยนะเทอยู่เทอยู่ ยังไงสิตี เนี่ยข้อเสียของตัวกลวยเนาะเวลามันเออเวลามันตีเนี่ยมันจะตีแบบว่าเนี่ยถ้าตัวละครมันเข้ามาใกล้มันจะตีแบบเสียวงไปเลยครับตามนั้นเนาะก็เวลาเออเวลาที่วางก็ควรจะวางแบบไกลๆอะไรอย่างงี้นะทำให้มันแบบโจมตีแบบเขาเรียกว่าปลายกลวยได้ดีมากยิ่งขึ้นละกันนะอัปเกรดขั้นที่เก้าครับ จบเลยเหรอแค่นี้จริงเหรออ่าโอเคก็เออค่าวางเนี่ยนะครับมันประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะถือว่าเป็นตัวละครที่วางไม่ได้แพงมากนะก็คือเล่นได้แหละถามว่าเก่งไหมมันมันมันเก่งแต่ผมรู้สึกว่าแชงเก่งกว่ารู้สึกว่ากรเก่งกว่านะอันนี้ส่วนตัวนะแต่ว่ากรเนี่ยจะตีช้าและตีเป็น Full เอ โอ อี นั่นเองครับซึ่งรูปแบบการเล่นก็จะใช้งานที่แตกต่างกันแต่ว่าตัวเนี้ยระยะค่อนข้างกว้างนั่นเองครับแต่ว่ารูปแบบในการวางเนี่ยอาจจะต้องหาจุดวางที่มันดีๆนะครับเพื่อที่จะเคลียร์มอนเป็นเส้นตรงได้ดีนั่นเองนะครับนั่นก็คือข้อเสียของการวางกลวยแต่ว่ามันไม่ได้แบบมีข้อเสียนะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยคือรูปแบบการวางหรือว่ารูปแบบการโจมตีคุณต้องวางให้เป็นด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นถ้าเราวางอย่างนี้นะผมจะทำให้ดูแล้วกันแต่ไม่รู้ว่าจะอัพถึงขั้นท้ายหรือเปล่าเพราะตังค์ไม่มีนะอย่างเช่นผมวางตรงนี้นะครับแล้วผมจะปรับเป็นลาสอย่างเงี้ยตัวละครที่ตีเป็นกรวยเนี่ยอันนี้ตีไม่ถึงแล้วนะครับมันก็จะสามารถตีได้ทั้งเส้นตรงนี้เลยนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของตัวละครนั่นเองสามารถเก็บได้ทั้งทั้งทั้งเส้นนั่นเองนะตัวละคร circle เนี่ยมันเก็บได้เป็นกระจุกนะครับแต่ว่ามอนตัวที่ไม่ได้โดนโจมตีเนี่ยมันก็จะกระจุกขึ้นมาขึ้นมานะครับแต่ละตัวละครมันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยตัว Full เอ โอ อี เหมือนจะทำได้ดีประมาณนึงนะแต่ก็ยังไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ในส่วนตัวผมที่ผมมองเนาะเพราะว่าตัว Circle เอ โอ อี ไอตัว Full เอ โอ อี เนี่ยมันควรจะต้องตีช้านะครับแล้วก็เอาพวก trade หรือว่าพวกลด cooldown มาช่วยโจมตีนั่นเองครับตามนั้นเลยนะนั่นสำหรับผมเพราะว่าผมไม่ได้พูดถึง Anime Adventure นะแต่ผมพูดถึงเกม Tower Defense ที่ผมเคยเล่นมาหลายๆเกมนั่นเองครับความ make sense ของความโกงของการโจมตี Full เอ โอ อี เนี่ยมันต้องมีข้อเสียเว้ยคือข้อดีมันตีทั้งวงแล้วไงแต่ข้อเสียคือมันอาจจะต้องตีช้าอะไรอย่างนั้นซึ่งผมจะบอกถึง Anime Adventure ในส่วนหนึ่งนะกันครับว่าเขาในศึกษาเกม Tower Defense มาดีประมาณหนึ่งนะในจุดที่ผมเล่นและก็ชอบมาหลายๆเกมนะครับนอกจาก Anime Adventure เองแล้วก็เขาทำมาได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นั่นเองครับนี่คืออาริมะที่ตีเป็นกรวยนะครับเก่งไหมผมรู้สึกว่าแชงเก่งกว่านะครับและตีเร็วกว่าด้วยเช่นกันเนาะตามนั้นเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูรีวิวแชงเร็วๆนี้ได้แล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะส่วนตัวละครตัวนี้ผมว่าเล่นได้และก็เก่งกว่าคิรวนอ่ะเฉยๆเลยผมว่าคิรวนน่าจะกากสุดในระดับ Mythic แล้วนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ผมว่าเล่นได้ไม่แย่นะครับแค่หาจุดวางดีๆให้มันก็จบแล้วแล้วก็ด่านเนี้ยในด่านหนึ่ง สอง สามเนี่ยทางตรงจะเยอะซึ่งตัวเนี้ยมันเล่นได้ดีนะระยะก็ไม่แย่ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอาริมะนะครับตัวละครที่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นได้แหละแต่ผมยังไม่เคยเจอตัวละครตัวไหนในเกมนี้นะที่มีสถานะนะครับหมายว่าจะเป็น slow ตีติดเลือดไหลหรือ stun ยังไม่มีนะยังไม่มีจริงๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าเกมจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับป่ะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผมสวัสดีครับ